5 ไอเดียในการจัดแสงไฟในสตูดิโอด้วย PavoTube II 6C สวัสดีค่ะ นาชาค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ จากกระแสตอบรับที่ดีมาก ๆ ของตัวไฟ NANLITE PAVOTube II 6C ไฟขนาดเล็กพกพาสะดวกปรับเฉดสีได้ถึง 36,000 เฉดสี แล้วก็สามารถที่จะควบคุมได้ผ่านทางแอปพลิเคชันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะนัทก็เลยจะมาแชร์ไอเดียที่ทำให้เจ้าแท่งไฟแท่งนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดที่สุด แล้วก็ทำให้สตูดิโอของเพื่อนๆเนี่ยดูสวยแล้วก็ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเราจะสามารถใช้เจ้าแท่งไฟสตูดิโอแท่งนี้แบบไหนบ้างให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่1นะคะ อย่างแรกเป็นพื้นฐานง่ายๆเลยเราสามารถใช้ไฟเสริมเพิ่มฉากหลังให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าจุดเด่นของตัว NANLITE PAVOTube II 6C ตัวนี้นะคะ สามารถปรับเฉดสีได้ถึง 36,000 เฉดสี เวลาที่เราอยากปรับอารมณ์ของวิดีโอของเรานะคะ โดยใช้สีของฉากหลัง เราก็แค่จัดแสงของตัวไฟนะคะ ให้สว่างในส่วนของฉากหลัง แล้วเพื่อนๆนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกสีตามแบบที่เพื่อนๆชอบได้เลยค่ะ ข้อที่ 2 นะคะนัทจะใช้ตัว NANlite PAVOTube II 6C ตัวนี้ในการทำ hair light หรือแสงที่ส่องมาจากเส้นผมของเรานั่นเองค่ะ วิธีการทำแบบนี้นะคะ ชาวยูทูบเบอร์ก็เป็นที่นิยมมาก ๆ เลยค่ะ จะทำให้ตัวเราหรือว่าพิธีกรเนี่ยดูเด่นขึ้นจากฉากหลัง แล้วก็สร้างมิติให้กับตัวของคลิปวิดีโอของเรานั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 นะคะสำหรับคนที่ทำคอนเทนต์รีวิวสินค้าก็ต้องใช้ไฟในการเจาะตัวสินค้าให้ดูมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นใช่ไหมล่ะคะ เราเลยต้องใช้ตัว NANlite PAVOTube II 6C ตัวนี้นะคะ เป็นไฟหลักค่ะ เพื่อทำให้สินค้าของเราเนี่ยดูชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังสามารถช่วยสร้างเงาโทนสี แล้วก็ความสว่างให้กับสินค้าได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แถมแท่งไฟตัวนี้นะคะ น้ำหนักก็เบามากๆทำให้เวลาที่เราถ่ายรีวิวสินค้าต่างๆเนี่ยทำงานได้สะดวกแล้วก็ง่ายยิ่งขึ้น โดยไม่จำเป็นต้องใช้ไฟสตูดิโอขนาดใหญ่ๆ หนักๆเลยค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะสำหรับใครต้องการทำวิดีโอที่มีความจริงจังมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นการ cover เพลง การทำมิวสิกวิดีโอหรือการทำภาพยนตร์นะคะ ตัว NANlite PAVOTube II 6C ตัวนี้นะคะเขาก็มีโหมดที่จะทำให้แสงเนี่ยมีเอฟเฟกต์ถึง 15 แบบเลย เช่น แสงแฟลชแสงจากเทียน แสงไฟจราจรหรือโทรทัศน์นะคะ เป็นต้นนะ ซึ่งจะทำให้คลิปวิดีโอของเพื่อนๆนะคะ ดูสมจริงมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยที่ไม่ต้องใช้ไฟสตูดิโอราคาแพงๆ หรือตัวใหญ่ ๆ เลยค่ะ
I hope you're gonna lay it out for me, 'cause I'm backing up to where I used to be. I won't stand for
ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 5 เราจะใช้ไฟแท่งตัวนี้นะคะ เป็นไฟเสริมตามจุดต่างๆของเฟรมวิดีโอของเรานั่นเองค่ะ เพื่อนๆสามารถเอาไปวางที่ชั้นวางของวางตรงมุมห้องก็ได้นะคะ หรือถ้าใครเนี่ยมีโต๊ะเหล็กนะคะ ก็สามารถที่จะเอาไปแปะกับเขาได้เลยนะคะ เพราะว่าข้างหลังเนี่ยเขาสามารถที่จะดูดกับเหล็กได้ค่ะ ซึ่งวิธีการนำไฟนะคะ ไปวางไว้ตามจุดต่างๆ ก็จะทำให้บริเวณนั้นนะคะ ดูสว่างมากยิ่งขึ้นทำให้ทั้งเฟรมของวิดีโอของเราเนี่ยมีความสวยงามฉากหลังมีจุดเด่นมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ แล้วก็เป็นวิธีง่ายๆนะที่จะช่วยทำให้วิดีโอของเรานะคะ มีบรรยากาศแล้วก็สีสวยมากยิ่งขึ้นค่ะ และนี่นะคะก็คือ 5 ไอเดียเล็กๆ น้อยๆนะคะสำหรับแท่งไฟสตูดิโอ NANLITE PAVOTUBE II 6C ตัวนี้ที่เหมาะมากๆสำหรับงานวิดีโอ การทำงานในสตูดิโอหรือว่าเป็นงานภาพยนตร์ที่อยากจะปรับอารมณ์โดยการปรับแสงนั่นเองนะคะยังไงก็ถ้าเพื่อนๆนะคะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับแท่งไฟสตูดิโอตัวนี้ก็สามารถที่จะทิ้งคอมเมนต์มาพูดคุยสอบถามกับนัทได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ หรือถ้าใครนะคะสนใจตัวแท่งไฟตัวนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปที่ LINE แอดเทพแกดเจ็ต ที่ขึ้นตรงนี้เลย ก่อนจากกันไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นัชชากับ 2 ช่องทางนี้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะนัทต้องขอตัวไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบายค่ะ